สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้เราอยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมซูดนะคะไปดูตารางการจ่ายกันก่อน ตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้นะคะเพื่อนเพื่อนมาดูกันได้นะพอดีเมื่อกี้นะคะเห็น คนนึงเขาเล่นได้นะผมจะมาลองเล่นกันบ้างนะคะสำหรับเกมซูดนะคะเพื่อนเราอยู่กันที่ bet 200นะคะเพื่อนมา เราอยู่กันที่ bet 200ค่ะเพื่อน เราอยากจะได้ไอ้50รายนั้นนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนแต่ อุ๊ยซูดมา 5,200อยู่ดีก็มา งงๆแต่ก็มานะผม น้องโรสลี่คนนี้ก็จะพยายามทำให้ได้นะ50ลายนะไอ้ข้างบนนะไม่รู้ว่า จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะคะแต่ก็จะ หามาให้เพื่อนเพื่อนให้ได้นะคะ โอ้ยโอ้ยขออนุญาตเพิ่มเป็น bet 300นะคะ big win นะ400 4,380 400อะไรนะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไอ้วงกลม 7,200 ด้วยนะสำหรับเกมนี้นะคะจะเข้าฟรีเกมได้ต้องมีเนี่ยไอ้วงกลมที่มันมีจำนวนเงินนะอยู่ในกระดานของเรา4ตัวนะหรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะ4ตัวถึงจะเข้าฟรีให้เรานะ มี3ไม่ได้นะเห็นไหมเมื่อกี้ ซุด 3,600วันนี้ซุดเป็นไรอ่ะซุดโมโหหรือเปล่าซุดแจกอย่างเดียวเลยนะคะซุดอ่ะ อึบ อุ้ยเมื่อไหร่จะได้50ลายไอ้นั่นน่ะไอ้ข้างบนมันคืออะไรก็ไม่รู้เพื่อนยังไม่เคยได้เลยนะ แหมพูดบอกว่าใจดีปุ๊บไม่แจกเลยนะพี่ซูด เอ้า 1,400วายมาเยอะขนาดนี้แล้วไงต่อยังไม่ได้50อีกเหรอ ยังไม่ได้50อีกเหรอเพื่อน ดูดิ ยังไม่ได้50อีกเหรอ โอ้โห มา เราจะไม่สน ทุนแล้วนะเราจะเอาให้มันได้รูปแบบเกมไปเห็นรูปแบบเกมไอ้50ลายอันนั้นของมันให้ได้นะ ได้ปะวะ เงินจะหมดก่อนปะวะ เฮ้ย ยังไม่ได้ฟรีเกมเลยนะเพื่อน <gasps> ได้แล้วได้แล้ว50ลายได้แล้ว คลิกเพื่อรับโบนัสมา เราต้องได้กี่สีเอาเท่าไหร่เพื่อน60,000เอาสีแดงนะ อุ้ยแม่ง ข้างกัน <gasps> ไปทางไหนอีกเพื่อน อันนี้ ว้ายได้เกรดสีแดง อะไรอีก เฮ้ยเดี๋ยวว่าได้24,000นะ อันนี้ เอ้ยก็อันเดียวจะได้24,000เนี่ยดีวะ อันนี้ <gasps> 30,000ครับดอกนี้ โอ้โห ก็ใครชอบนะคะลองเล่นกันได้นะ วันนี้เรารีขอตัวลาไปก่อนค่ะ อารมณ์ดี สวัสดีค่ะ